นไปบ้างไหมเธอ
นี่ดีอันนี้ดี
รออยู่ไม่ไปไหน
แต่ว่ามีแบบ เป๋อยู่
อืม
ปล่อยให้เวลา
คือ feel มันถึงมากอะ
ใช่ใช่
ผ่านฉันไป
แบบ อารมณ์แม่งได้อะ
พอลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี สิ่งใหม่ๆไม่เคยให้เข้ามา คนไม่มีเวลาแม้นานยังไง แค่พรุ่งนี้วันเดียวที่ตื่นมาหายใจ เพื่อพร้อมรอเธอต่อไป เหน็ดเหนื่อยรู้ไหมไม่อยากยืนไว้ไม่อยากจะรักใคร
เสียงโคตรทันสมัยอะ
มัน
อื ม
feel The Toys อะ
ยังไม่พร้อม
get ปะ
ใช่
มีใครใช่ไหม
ที่แบบมีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วแบบ
มันลึกอะเสียงมันลึกจัดๆอะ
เพราะรอเธออย่าง
คือแบบ
เดิม
ซื่อๆที่ไม่ต้องแบบมี
อืม
ไอ้นี่มากเทคนิคมากแต่ว่ามีเสน่ห์
เธอ
ใช่ใช่ใช่
เต็ม10ไม่หักคนนะ
อยากกลับมาไหม
ใช่เหรอ กู ดูโดยรวมมี
ดูตัว
ใช่
หักอยู่อะ
คน
กูก็มีหักอยู่
ก็แบบมันจะสั่น
เดียวไม่เหลือใค
มีสั่นมีแบบ
เสียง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 ยังขาดอยู่
ร เหงาเกินไปบ้างไหม
บางช็อต
ไม่กูดูแบบเสียงสั่นหรืออะไรเงี้ยหรือว่ามันมีท่อนที่เล่นผิดด้วยอะ
เธอ รออยู่ไม่ไปไหน
เนี่ยอันเนี้ยผิดใช่ปะ
ปล่อยให้เวลา
โดยรวมดีดีดี
ผ่านฉันไป
ยอมเลย